ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องที่เป็นสุดยอดของพระเครื่องเป็นพระเครื่องประจำตัวผมสำคัญอีกองค์หนึ่งด้วยนะครับ นั่นคือพระขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับ ซึ่งพระขุนแผนองค์นี้เป็นพระขุนแผนเนื้อผงนะครับ พิมพ์ทรงที่เห็นเป็นพิมพ์ทรงของวัดโคกสูงจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์พระขุนแผน นั่งพนมมือนะครับ แล้วก็มีเหมือนผู้หญิงเหมือนนางวันทองนั่งอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วภายในซุ้มนะครับตามที่เห็นนะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังประทับยันอยู่ด้านบนแล้วก็จะได้ข้อความมหาเสน่ห์ พระขุนแผนเนื้อ ผงนะครับ น้ำมันนะครับ องค์นี้งดงามคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ได้ รับชมช่องนี้นะครับ แล้วก็ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดวิวนะครับ ผมขอบคุณมากๆ ขอ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขมากนะครับ